ครับก็สวัสดีอีกเช่นเคยนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา5 โมงนิดๆนะครับ เกือบ6 โมงแล้ว ก็อยู่ที่หมายเก่าหมายเดิมครับผมหมายมหาชนครับ ช่วงนี้ก็ น้ำลดเยอะครับผม2 วันมานี่ลดเยอะเลย ก็ จะลงในจุดที่ ไม่เคยลงได้นะครับผม โอกาสก็จะมีเพิ่มขึ้นครับผม ก็เดี๋ยวไปดูกันครับว่าวันนี้จะมีผลงานหรือเปล่า ยังลงลำบากเลยนะครับ เท้าขึ้นประกายขึ้นครับผม ต่อหน้าต่อตาเลย โดนครับผมโดนครับ โดนครับผม กัดเบาๆครับปลาอะไรไม่รู้นะ โอ้ ไม่ใช่เป้าหมายครับผม ปลานี่มันกินเหยื่อปลอมด้วยนะครับผม ไปเกี่ยวมานะ อ๋อเกี่ยวแก้มมาครับผม ปล่อยมันครับ ไม่ใช่เป้าหมายนะครับผม ไม่ได้เปิดกล้องครับ มีไซส์ครับผม เบรกออกอย่างเดียวเลย มาแล้วครับเป้าหมายของเรามาแล้วครับ มีไซส์มีไซส์กดครับกดครับ เมื่อกี้ปล่อยไปตีไปแค่ไม้เดียวนะครับ ไม่คิดว่าจะกัด ไซส์สวยครับผม ชอบมาตอนไม่เปิดกล้องนะ สวยๆครับ โดนเต็มๆสองตะขอเลยครับ เอ้า สวยๆครับผม โอเคครับถ่ายรูปแล้วผมจะปล่อยมันนะครับตัวนี้ ยอดครับเดี๋ยวผมถ่ายรูปแล้วก็จะปล่อยมันนะครับวันนี้ เมื่อวานเก็บไปแล้วครับไปในตู้เย็นตัวหนึ่งแล้ว แค่พอกินครับ วันไหนไม่กินก็ปล่อยครับผม โอเคครับผมไปแล้วครับแข็งแรงดีครับยอดครับผม ฝนมาเฉยเลย คลิปนี้ต้องพอแค่นี้ก่อนนะครับ ฝนลงเฉยเลยเดี๋ยวจะมาแรงแล้วจะลำบากครับผมโอเคครับผมคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผม ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับผม โอเคครับผม